ได้ชำระเงินผ่าน QR พูดได้ผ่าน posxpayshop posxpayshop จะเป็น Line Official สามารถแอด Line posxpayshop ได้ สามารถเข้าระบบบริหารจัดการร้านค้าตัว User Login อันนี้เรา Login ไว้แล้วก็จะเห็นยอดขายในแต่ละเดือน สามารถที่จะดูรายการได้ ดูเรื่องของอุปกรณ์เชื่อมต่อไว้กี่เครื่อง Transaction ได้ ใช้เรื่องของการชำระเงิน QR พูดได้ จะมีการเชื่อมต่อร้านค้ากับตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์ตัวนี้ของเรา serial ก็คือ 18 สมมุติว่ามีการขายสินค้าราคา 120 บาท ส่งยอดไปยัง QR
กรุณาเปิดแอปสแกนเพื่อชำระเงินค่ะ
แสดงตัว QR ให้ลูกค้าทำการสแกนจ่ายได้ชำระเงินผ่าน Keypad 10 บาท
กรุณาเปิดแอปสแกนเพื่อชำระเงินค่ะ
เปิด mobile app เพื่อทำการอ่านลูกค้าก็จะเห็นยอด 10 บาททำรายการสำเร็จนะครับ
ชำระ 10 บาทสำเร็จ
เครื่องก็จะบอกทำรายการสำเร็จทำผ่านตัวแอปส่งรายการชำระเงินเข้าไป
กรุณาเปิดแอปสแกนเพื่อชำระเงินค่ะ
ถ้าต้องการยกเลิกรายการสามารถทำผ่านแอปได้ หน้าจอเป็นรายการไม่สำเร็จ กรณีส่งรายการไปแล้วจะมีการกำหนดเวลาไว้ที่ 2 นาที หากไม่มีการชำระเงินขึ้นมาก็จะมีการแจ้ง expire เอง
หมดเวลาทำรายการกรุณาลองใหม่อีกครั้งค่ะ
EP นี้มาแนะนำเรื่องของการตั้งค่า